สวัสดีครับผมเฮียอ้อวัชรารุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับหรือว่าร้านหจก.วัชราแทรคเตอร์นะครับ ร้านผมก็ตั้งอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะครับ ติดถนนใหญ่นะครับติดถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลข1นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอ หัวกระแทกนะครับหัวกระแทกเบรกเกอร์ หัวกระแทกเบรกเกอร์ก็จะเป็นยี่ห้อ HAR HAR ก็มีหลายไซส์นะครับเอาเข้ามาตั้งแต่ไซส์ของ PC 20 ถึง PC 200 ถึง 320 กันเลยนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น HAR 530 HAR 530 เนี่ยก็จะใส่ตั้งแต่พวก PC 20 30 ถึง 35 นะครับ53 โค้ด53 ก็คือเข็มนะครับ เข็มที่จะเจาะตัวนี้นะครับเป็นเข็ม 53 มิล นะครับเข็ม 53 มิลก็มาพร้อมอุปกรณ์ครบเซต มีสายมีเข็ม2อันมีถังกักเก็บไนโตรเจน มี ตัวเติมและวัดแรงดันของไนโตรเจนครบเลยนะครับแล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์พ่วงเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในราคา 33,000 บาทนะครับ 33,000 บาท ครับถ้าลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ แล้วก็หัวถัดไปนะครับหัวถัดไปก็จะเป็นเบอร์600นะครับ600 ก็เป็น HAR 600 นะครับก็คือเป็นแบรนด์ที่ผมนำเข้าเองโดยตรงเป็นแบรนด์ของผมเอง เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับก็คือเป็นแบรนด์นี้เลย ตัวนี้ เบอร์600นะครับก็คือเปรียบเทียบกับเข็มก็คือเข็มเจาะตะโต60 มิลนะครับเข็มเจาะ60 มิลครับตัวนี้ก็มาพร้อมอุปกรณ์ครบเซตเหมือนกัน อุปกรณ์ครบเซตก็คือมีเบื้องต้นมีเข็ม2มีถังกักเก็บไนโตรเจนในถังนี้มีไนโตรเจนให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปเติมแล้วนะครับมีถังให้เสร็จเรียบร้อย นะครับแล้วก็ไนโตรเจนที่ใช้กับหัวตัวนี้ผมก็ก่อนส่งให้ลูกค้าผมก็จะเติมไนโตรเจนไปเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าไปสามารถติดตั้งและใช้ได้ทันทีเลย ครับ ก็มีเกจวัดแรงดันไนโตรเจนเหมือนกันนะครับมีครบทุกหัวเกจวัดนะครับแล้วก็มีสายไฮดรอลิก2เส้นพร้อมข้อต่อแล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอยู่ในกล่องนี้นะครับ อยู่ในราคา 40,000 บาทถ้วนครับ 40,000 บาทถ้วน ในทางร้านก็จะมีรับประกันชุดลูกสูบข้างในนะครับชุดลูกสูบข้างในมีปัญหาภายใน1ปีนะครับรับประกัน1ปีได้เลย ครับ ถ้า ลูกค้าซื้อไปไม่เกิน1ปีถ้าตรวจสอบแล้วมีปัญหาจาก หัวกระแทกทางร้านเคลมให้หรือไม่เปลี่ยนหัวใหม่ให้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นการผิดพลาดของลูกค้าเองมีเศษหินเศษทรายหรือว่าเศษเหล็กจากรถหลุดเข้าไปหาอันนี้ทางร้านจะไม่รับผิดชอบนะครับตรงนี้แต่ว่าลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับผมมีอะไหล่ให้ทุกชิ้นนะครับตรงนี้ ก็คือสามารถซ่อมแซมให้ลูกค้าได้เลยในเมื่อที่ว่าไม่มีรับประกันผมก็มีอะไหล่ซ่อมและซ่อมแซมที่นี่ได้เลย หัวถัดไปนะครับ หัวถัดไปก็เป็น HAR 8 680 680 ตัวนี้ก็ บ่งบอกถึงขนาดเข็มเจาะแล้วหัวขนาดหัวนะครับ เข็มเจาะตัวนี้68มิล ซึ่งโตขึ้นมาอีกไซส์หนึ่ง ตัวนี้ก็ใส่รถขุดตั้งแต่40 50 ถึง 60 นะครับตัวนี้ใส่ได้เลยครับมีอุปกรณ์พ่วงแถมเหมือนกันนะครับมีถังกักเก็บไนโตรเจนมีสายมีกล่อง เครื่องมือ ครบชุดเหมือนกันครับกล่องเครื่องมือแล้วก็ เกจวัดแรงดันนะครับตัวนี้ก็จะมีประแจใหญ่มาให้ด้วย พร้อมคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็มี ตัวส่งเข็มนะครับตัวส่งสลัก ตัวนี้ก็อยู่ในราคานะครับในราคา 50,000 บาท ครับ 50,000 บาท เบอร์680นะครับ อยู่ในราคา 50,000 บาท ตัวนี้ก็มีรับประกันเช่นเคยนะครับรับประกัน1ปี ถัดมาตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นเบอร์ HAR 750นะครับ750ตัวนี้ก็จะใส่รถตั้งแต่ PC 60 70 80 90 ได้เลยนะครับตัวนี้ เข็มเจาะ ตัวนี้ก็อยู่ที่75มิลนะครับตามโค้ดนี้เลยครับ750เข็มโต75มิลนะครับตัวนี้ PC 60 70 80 90 ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ในราคา 65,000 บาทครับ 65,000 บาทอุปกรณ์ครบเซตเหมือนกันเช่นเคยนะครับรับประกันลูกสูบ1ปีเหมือนกัน ครับแล้วทางร้านก็จะมีเบอร์ 1,000 นะครับแต่เบอร์ 1,000 ยังไม่ได้แกะออกจากกล่องนะครับเบอร์ HAR 1000 ใส่รถ PC 100 120 ถึง PC 130 140 ได้เลยนะครับในราคา 120,000 บาท ครับ 120,000 บาทนะครับเบอร์พัน รับประกัน1ปีเหมือนกันแล้วมาดูหัวใหญ่สุดของผมนะครับเบอร์หัวใหญ่สุดตัวนี้ก็จะเป็น HAR 1400นะครับ HAR 1400 HAR 1400ก็คือ ตัว 1,400 หรือ 140เนี่ยเข็มจะโต140มิลนะครับเข็มใหญ่มากตัวนี้ ตัวนี้ก็จะใช้กับรถ ถ้าเป็นโคมัสุก็ PC 200 220 ได้เลยครับตัวนี้ ถ้าเป็นตระกูลแคทก็จะเป็น320 หรือว่า 330 ก็ยังได้นะครับตัว300 ก็ได้ครับก็ใส่ได้เลย แคท320 330 ได้เลยครับเพราะว่าเบอร์ใหญ่มากหัวเบอร์ 1,400 อุปกรณ์พ่วงครบเซตนะครับมีถังกักเก็บไนโตรเจนกล่องเครื่องมือและถังเติมไนโตรเจนสายไฮดรอลิก ครับสลักบุ้งกี80 มิลครับตัวนี้ ครับตัวนี้ผมก็ขายอยู่ในราคา 220,000 บาทนะครับ 220,000 บาทมีรับประกันลูกสูบ1 ปีเช่นกันนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญหน้าร้านเลยนะครับ เบอร์โทรผมโดยตรงนะครับโทรหาผมโดยตรงได้เลย 0858332943 นะครับ เบอร์เฮียอ้อครับ รุ่งเรืองแทรคเตอร์หรือหจก.วัชราแทรคเตอร์นะครับ ครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็เชิญหน้าร้านได้เลยครับของถึงพร้อมเสิร์ฟเลยครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ